ราดหน้าทะเลราดหน้าทะเล
น้องเอไงน้องเอ น้องเอเข้าสองวันเลยจันทร์อังคาร
ความหิว
ส้มตำ
ไม่ลงตัวแล้วทำไมที่ลงหนู
มาถึงจะแบบมึงหิวทุกคนเนี่ย
แม้ถ้าสั่งทุกคนนี่ตายนะเนี่ย
น่าจะสั่งทุกคนนะเนี่ยคนละอย่างแล้วเนี่ย
อืม
ก็แค่ต้มยำแต่หมดนะ
ก็นั่นไง
อืม
คนละอย่างเนี่ย
อืม
ต้มยำแบบนี้ยังเหลืออยู่
ไอเบนซ์หรือเปล่า
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ก็ไม่รู้จ้ะ
ไอ้ดาวปะ
ไม่ไอ้ดาให้คนเสา
เส้นหนึบ
อ๋อ
ราดหน้าจุ้ง
ไอ้จูน
ไม่ใช่
อ๋อมีหอยด้วยเหรอราดหน้าทะเล
เห็ด
ไม่เห็ดอืมกุ้งเฉย
อ๋อเห็ดแชมปิญองอ๋อกุ้ง ข่อยจะให้เจ้าข่อยใส่เสื้อขาวมานี่นะมันชัดดิ
รู้ไหมว่าวันนี้น้องเอกับหนู
<laughs> ปดี
เออ
ๆไม่ไม่ต้องดูไม่ต้องดูเดี๋ยวใส่โค้ดก็ไม่เห็นแล้ว
ได้ค่ะ
เมื่อกี้ให้กินให้เลยด้วย
จ้า
มันจะยันหมดแล้ว
เจ้าอยากเจ้าต้องกินเต็มที่เด้อข้าวสับปะรด กับราดหน้า
กินให้อันนี้
โอ้โห
ไปรถนี่
เมื่อกี้ก็ถามเราอาปลากี่ตัวบอก